ตัด
เอาไก่ปีใหม่ครับ
สมจีนดีๆ
ไอ้เสียม เสียม
ครับมาลุ้นกันนะครับตัวแรกของเราจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเขี่ยเลยครับน้องๆเอาแบบไม่ไหม้นะครับวันนี้ลมอากาศไม่เป็นใจปานไหนนะครับเป่าออกแล้ว เอาแล้ว เออ
เงียบมาพี่เนี่ยบ่เห็น
เคลียร์ออกเลยเคลียร์ขึ้นโพลนนะครับเคลียร์ขึ้นโพลนนะครับ
ห่วยห่วยหม้อนี่
เอาฐานมาใส่ไก่ครับ
อันนี้
เออมาละ เตรียมครับเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้ จะเป็นยังไงครับน้องๆ อ่าครับผม
ได้ละผ้าผ้า
วนวน เอาละ สาม สอง หนึ่ง ว้ายบานนี้
สวย
สวยงามครับพี่น้อง กับดอกนุ่มไหนนะครับ แอวครับแอว เหลืองอ่อยหอยนะครับน้องๆ พร ไม่ ตัวที่สองครับน้องๆ ปิดดีๆน้องๆปิดดีๆ ถมครับถมดีๆครับถมดินดีๆเรามาลุ้นกันนะครับน้องๆว่าจะเป็นยังไง เอาละครับตัวที่สองนะครับน้องๆ โอ้
แตกครับ จอง
มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ
จองหัว
ได้กินนะครับได้กินนะครับ ตัวที่สองก็ยังสวยงาม เหมือนเดิมนะครับ เหลืองอ่อยหอยนะครับ ฝีมือครับผม แก้วครับ
มันยังหัดใหม่ มั่วนี่ โอ้อันนี้ก็มากกว่า
สวย
หาดูดิครับนอน
นอน มาสั่นในมือ
เดี๋ยวคอยหน้าทายให้
เอาหาเอาน้ำมือกูเนี่ยนี่ เนี่ยปกปก